สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ได้ฟังเพื่อนๆมาและพิจารณาดูนี่เป็นการแข่งขันกันหรือเปล่า ระหว่างใครบางคนที่ทนายกับตัวชัยพลที่เขาเรียกว่าเป็นจำเลย ความจริงแล้ว นี่การที่อยู่นอกห้องพิจารณานอกศาลนี่ไม่ควรจะเรียกกันหรอกนะว่าเป็นจำเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ในศาลไง ไม่ใช่กิจกรรมในคดีนั้น เดี๋ยวนี้น่ะเหมือนกับคำคำนี้เอามาด้อยค่าคนอื่น จริงเขามีฐานะอย่างนั้นจริง แต่นั่นน่ะในศาลไม่ใช่นอกศาล การจะมาเรียกว่าจำเลยมันไม่ถูกเลย แต่มาทำเพื่อด้อยค่า มาดูช่วงหลังๆมานี้น่ะ ถึงตอนนี้ดูแล้วว่า คนคนนี้น่ะต้องการแข่งขันกับชัยพล หัวข้อวันนี้คือชัยพลชนะทนาย มาดูเหตุผลว่าทำไมทนายแพ้จำเลย หรือจำเลยชนะทนาย ทำไมเอาเขาน่ะมาแข่งขันกัน เขาน่ะแข่งขันกันเอง แม้ว่าจำเลยน่ะไม่อยากแข่ง แต่คนที่เป็นทนายต่างหากน่ะที่บอกว่ากูจะล้มมึงให้ได้ เขาต้องการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้คนคนนี้ไม่มีที่เดินในสังคม ชอบเอาตัวเองมาเปรียบเทียบ จะให้สังคมตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะ ตอนนี้น่ะคือทนายกลับมาแพ้จำเลย เพราะตัวเองชอบเอามาผูกเอามาเปรียบ ในความคิดผมไม่ได้บูลลี่นะ กูน่ะจะเอาความที่ตัวเองเหนือกว่าให้ชาวโซเชียลตัดสินว่าชนะ เพราะฉะนั้นการที่มีจิตใจผูกอาฆาตแบบนี้ มันทำให้หลงตัวเองเกินไป ใครน่ะช่วยมันมีปัญหา การที่บอกว่าจะฟ้องร้องทำให้เขาติดคดี แน่นอนการโดนคดีน่ะหมายถึงชีวิตของการรับราชการจบไปเลย หมายถึงการพ่ายแพ้เหมือนกัน ทนายสู้กลับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใครจะแพ้ก็รอดูกัน อาจจะมีผลที่ศาลได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ก็พูดนิดนึงถึงไอ้เกิบที่ดาวอังคาร สิ่งที่ผมพูดน่ะอยู่ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่ที่ดาวอังคาร จะพูดถึงเรื่องความระยำตำบอนที่ดาวอังคาร ทนวยตกอับที่ดาวอังคาร พฤติกรรมชาติชั่ว มึงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ คำพูดของมึงน่ะที่ผ่านมาเหมือนเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย มึงหัดยอมแพ้บ้างเถอะ หัดยอมรับความจริงบ้าง ไม่ใช่ แค่พูดเพื่อเอาคอนเทนต์ พูดเพื่อเอามัน พูดเพื่อเอายอดวิว คำพูดหลักล้าน การกระทำหลักร้อย แต่คนดีๆทั้งนั้นน่ะออกมาบูลลี่ในวันนั้นที่ทนายเบิ้ม ทนายสุรชัยชินชัยออกมานั่งพูดในหน้างานวันนั้น ไอ้นี่น่ะหลอกเลียบแบบอิจฉาเขาทุกอย่างน่ะ บูลลี่ทนายบูลลี่งานบูลลี่องค์ปู่บูลลี่คนมาร่วมงาน มึงลืมกำพืชมึงแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนน่ะมึงนี่น่ะเป็นคนที่ล่ารายชื่อเพื่อยกองค์ปู่ให้กับจังหวัด หมาตัวไหนที่ทำเมื่อก่อนนี้ ผมถามว่าหมาตัวไหนฝากไอ้เกิบ หัวไม่มีผม เมื่อก่อนน่ะหมาตัวไหนล่ารายชื่อ วันนี้มันผิดหวังหลายๆอย่าง ผิดหวังที่มันไม่ได้ร่วมงานด้วย เมื่อก่อนน่ะมันตั้งเป้าว่าจะมาร่วมงานไม่รู้หมาตัวไหนพูดว่าจะมาร่วมงานผลสุดท้ายน่ะถูกถีบหัว เหมือนหมาตัวหนึ่ง ที่เที่ยวไล่กัดคนโน้นคนนี้เพราะความอิจฉาไม่ได้ดั่งใจคนอย่างมึงที่ดาวอังคารพอคนอื่นเขาทำน่ะไม่ได้ดั่งใจมึงมึงก็ฟาดงวงฟาดงาอิจฉาเขาใส่ร้ายเขาหาเรื่องเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับอีกประเด็นหนึ่งบางคนน่ะ ทนายเสนอแนะวิธีการหรือข้อคิดการป้องกันรู้ทันเกมฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นว่าพวกเดียวกันมาด่าอ้างว่ามาชี้นำฝ่ายศัตรูมาเล่นงานหรือเปล่า ยุแยงตะแคงรั่วหรือเปล่า พวกนี้น่ะไม่แน่ใจว่าเป็น FC ลุงพลป้าแตนจริงไหม หรือเข้ามาขัดขาทนายเพื่อไม่ให้ทนายน่ะพูดประเด็นสำคัญเหล่านี้ สิ่งที่ทนายพูดไปเป็นการป้องกัน และวันนี้น่ะเรายอมรับแล้วว่าเรื่องขององค์ปู่ จบปัญหาแน่นอนไม่มีใครสามารถมาทำร้ายองค์ปู่ได้อีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ เป้าหมายของเขาทนายดูจากเมื่อวานเขาต้องการที่จะเอาคำพิพากษาของสังคม ทำลายความน่าเชื่อถือของลุงพลป้าแตนทำให้ลุงพลป้าแตนขาดคนหนุน อีกอันหนึ่ง ถ้าทำได้ก็คือให้ไปติดคุกเลย คืออย่างนี้น่ะ คุณจอจานเป็นนักข่าวที่เคยอยู่กกอก หัวหน้าหมู่บ้าน และตอนหลังน่ะออกไปเพราะขัดแย้งกัน เมื่อ2 วันที่แล้ว ได้ให้ข่าวทำคลิปเมื่อวันที่ 5 มกราคมตัวเองน่ะไปทำธุระในจังหวัดและได้ไปเจอกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ได้มาขึ้นศาลในเรื่องของซินโคตรอน ตนเองก็เลยแสดงตนขอข้อมูล และ ข้อมูลที่ได้น่ะ ก็รับมาก็เป็นบวกทำนองว่าผู้ต้องหาเยอะที่ไม่มีประจักษ์พยานแต่ต้องมาจนมุมด้วยนิติวิทยาศาสตร์ เขาก็ให้ FC เขาน่ะสบายใจได้ ประมาณว่าไม่รอดแน่ ไปจนมุมด้านนิติวิทยาศาสตร์ทนายฟังดูแล้วแปลกๆคุณจอน่ะก็บอกชัดเลยว่า ไปเอามาจากเจ้าหน้าที่แต่ทนายอยากรู้ว่า จะมีใครไปด่าเขาบ้างไหม ที่เอาความลับของคดีมาพูดจริงๆเป็นเรื่องที่เสนอได้ เพราะมันน่ะไม่ได้ลึกอะไร เพียงแต่ว่าพูดข่าวคร่าวๆเท่านั้น แล้วมันน่ะมีปัญหาคำถามอยู่ที่ว่าที่คุณจอ บอกว่าเจ้าหน้าที่3คนบอกว่า ไม่มีการซักค้านทนายจำเลยไม่มีการซักค้าน หมายถึงว่าจนด้วยหลักฐานและไม่รู้จะซักค้านอะไร พยานให้การเสร็จแล้ว ทนายฝ่ายจำเลยก็ไม่ซักค้าน ทนายฟังประเด็นนี้แล้วไม่น่าใช่ เพราะก่อนหน้านั้น ทนายน่ะก็ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ไปคุยโต้ว่า โดนทนายฝ่ายจำเลยซักค้านเรื่องที่อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องของซินโคตรอนไปตรวจ DNA ที่ต่างประเทศ แต่จริงๆน่ะตรวจที่โคราชดังนั้นทนายมั่นใจว่ามีการซักค้านความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับหลังจากที่ผมได้ไปฟังไลฟ์สดของทนายดาวอังคารมีการพูดทำนองว่าที่ลุงออกมาพูดในลักษณะต่อว่าต่อขานต่างๆนานามองว่าเป็นการมีผีร้ายสิงสู่อยู่กับลุงเพราะว่าลุงน่ะเลี้ยงผี ผมน่ะเคยพูดมาตลอดว่าสิ่งที่ลุงเขาเป็นน่ะสิ่งหนึ่งที่ทำไม FC ถึงรักเขาทำไม FC ถึงชื่นชมเขาเพราะว่าเขาน่ะเป็นอย่างนี้แหละ เวลาเขาโกรธเขาก็แสดงอารมณ์โกรธเวลาเขาไม่พอใจเขาก็แสดงอารมณ์ไม่พอใจเวลาที่เขารู้สึกเศร้าเวลาที่เขาอยากร้องไห้เขาก็จะแสดงอารมณ์แบบนั้น เวลาที่เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นตัวของตัวเองเขา ตรงนี้แหละเป็นจุดเด่นของเขาที่ทำให้ FC และตัวผมด้วยที่มองว่าตรงนี้แหละ เป็นจุดขายของเขาเพราะเขาน่ะไม่เฟกเขามียังไงแสดงออกอย่างนั้นแต่คำพูดที่คุณไปกล่าวหาว่าต่อว่าต่อขานใครคนใดคนหนึ่งเขาน่ะ ไม่ได้บอกว่าเป็นใครและคุณน่ะก็ไปตีว่าเป็นตัวคุณ และคุณน่ะก็ไปใช้คำว่าตรงนี้ปีศาจร้ายผีร้ายสิงสู่ร่างของลุง ลุงเป็นลักษณะไหว้ผีมุกนี้เล่นไปแล้วเลี้ยงผีความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่ด้วยน่ะยิ่งคนในยุคคุณยุคผมน่ะ เรื่องพวกนี้มีความเชื่ออยู่แล้วเพราะจริงๆแล้วศาสนาพุทธมันมาพร้อมกับคำว่าความเชื่อเรื่องผีเรื่องพราหมณ์เรื่องพุทธผมก็เคยไหว้เมื่อไปเข้าป่า คุณก็ เอามาโยงจนได้คุณกลับมองไม่เห็นตัวเองที่พยายามพูดแทรกเขา กระทำในสิ่งต่างๆนานาตลอดปี 2565 เขาก็เป็นคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านธรรมดา ทำมาหากินสุจริตสิ่งที่เขาแสดงออกมาเขามีความรู้สึกว่าถึงเวลา 1.1 เขาควรจะออกมาพูดอะไรบ้าง อันนี้น่ะเป็นจุดที่เขาทำมาตลอดไม่ใช่เขาเพิ่งมาทำในการที่เขาฟาดกลับคุณน่ะแต่เขาไม่ได้ออกมาฟาดหรือแซะคนอื่นทุกๆวันใส่ร้ายป้ายสีความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของจำปาดงนิดนึงผมได้ติดต่อไปที่คนรู้จักที่จำปาดงเสนอแนะว่าองค์ปู่ วันที่ 9 หลังจากผ่านพ้นพิธีการบวงสรวงไปแล้ว ต่อไปก็จะมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาอันนี้เป็นปกติทุกๆอย่างถ้าไม่มีการบำรุงรักษามันก็จะมีการเสื่อมโทรมอย่างเช่นโรงแรมของทนาย ก็บำรุงรักษาไปมหาศาลซึ่งมันจะต้องใช้เงินทนายน่ะก็เลยให้คนไปคุยกับลุงพลว่าทนายอยากจะหากล่องมารับบริจาคซึ่งการรับบริจาคเป็นเรื่องของคนที่ ไปบวงสรวงตรงนั้น ไม่ใช่เป็นการบริจาคแบบเรี่ยไรทั่วไปหมด ก็คือใครที่มีจิตศรัทธาไหว้องค์ปู่ และอยากจะให้องค์ปู่สวยงามมีการดูแลตลอดเวลาหลังจากไหว้เสร็จและทำพิธีเสร็จแล้วก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยหลังจากที่แจ้งข่าวไปแล้วก็ได้รับคำตอบผ่านจากตัวแทนของทนาย ลุงพลบอกว่า ผู้มีจิตศรัทธาทำกล่องมารับบริจาคแล้วทนายฟังแล้วก็ดีใจทนายก็เลยร่วมสมทบทุนผ่านตัวแทนของทนาย เพราะฉะนั้นอันนี้เงินที่ได้ไปทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นสิทธิขาด ของผู้บริหาร ลุงพลป้าแตนหรือทีมงานไปใช้จ่ายตามความจำเป็นจะไม่มีการอ้างว่า อ้างนู่นอ้างนี่เพราะว่ามันเกิดจากความจิตศรัทธาขอให้ทุกท่านที่ไปร่วมงานร่วมบริจาคหรือร่วมชมผ่าน YouTube หรือร่วมส่งจิตศรัทธาไปขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาจากทนายนิทัศน์